ก็ใกล้วันเข้ามาแล้วนะครับสำหรับการแข่งขันเอเชียนคัพนะครับที่ทีมชาติไทยนะครับของเรานะครับจะเดินทางไปแข่งขันที่ประเทศกาตาร์นะครับซึ่งจะเริ่มต้นขึ้นในเดือนมกราคมถึงเดือนกุมภาพันธ์เนี้ยนะครับในช่วงปลายเดือน วันนี้ผมจะนำโปรแกรมการแข่งขันรอบแรกในศึกครั้งนี้นะครับมาบอกกล่าวกับท่านผู้ฟัง ผมจะเรียงเป็นวันเลยนะครับจะไม่แบ่งเป็นกลุ่มเพราะว่าการเรียงเป็นวันจะทำให้ท่านสะดวกในการติดตามรับชมการแข่งขันในแต่ละคู่แต่ละคู่นะครับว่า อาจจะวันไหนจะมี ทีมไหนแข่งขันบ้างนะครับจะถ่ายทอดหรือไม่ถ่ายทอดก็ตามแต่ครับแต่ผมคิดว่าในระยะเวลาที่เริ่มแข่งขันใกล้ๆแข่งขันเนี่ยน่าจะมีข่าวดีสำหรับพี่น้องชาวไทยทุกคนนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับผมขอพูดถึง เกร็ดข่าวนิดนึงนะครับเกี่ยวกับ การแข่งขันครั้งนี้นะครับโดย ทางนักฟุตบอลนะฮะทีมชาติญี่ปุ่นนะครับคือโทมายาสุนะฮะได้ออกมาให้สัมภาษณ์นะครับ เมื่อ2วันที่แล้วนะครับเกี่ยวกับตารางการแข่งขันเอเชียนคัพในครั้งนี้นะครับที่ประเทศกาตาร์ว่า ไม่ส่งผลดีเลยกับผู้เล่นนะครับที่มาแข่งขันในครั้งนี้เพราะอะไรฮะเพราะว่าโทมิยาสุนะฮะที่เป็นนักเตะกองหลังของญี่ปุ่นเนี่ยได้กล่าวว่าการแข่งขันดังกล่าวได้จัดขึ้นในช่วงปลายเดือนมกราคมถึงต้นเดือนกุมภาพันธ์เนี่ย โดยปกติแถบตะวันออกกลางเนี่ยก็จะมีอุณหภูมิสูงอยู่แล้วนะครับในช่วงเวลาที่เข้าใกล้ฤดูร้อนดังกล่าวอุณหภูมิอาจจะสูงถึง50องศาเซลเซียสหรือ122องศาฟาเรนไฮต์ได้ก็คือเป็นอุณหภูมิที่สูงมากในการแข่งขันกีฬาไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลหรือว่ากีฬาประเภทอื่นๆนะครับ โทมิยาสุเองคิดว่าเป็นช่วงเวลาในการแข่งขันที่มีอุณหภูมิสูงเกินไปนะครับอาจจะส่งผลกระทบกับนักเตะที่ไม่ได้อยู่ในภูมิภาคตะวันออกกลางนะครับที่เคยชินกับอากาศที่มีอุณหภูมิสูงแบบนี้นะฮะมันจะส่งผลกระทบแน่นอนครับทั้งเรื่องการเล่นทั้งเรื่องสุขภาพทั้งเรื่องร่างกายของนักฟุตบอลนะครับซึ่งโทมิยาสุเองเนี่ย ก็เป็นนักเตะกองหลังของทีมชาติญี่ปุ่นนะครับสังกัดสโมสรอาร์เซนอลนะครับวัย 25 ปีนะครับออกมากล่าวก่อนการแข่งขันในการชิงแชมป์ทวีป ในประเทศกาตาร์ครั้งนี้นะครับโดยที่ทีมชาติญี่ปุ่นเองนะฮะเจแปนเนี่ยก็ได้ถูก จัดวางไว้ใน อันดับที่1นะฮะในตัวเต็งในการคว้าแชมป์ครั้งนี้ด้วยนะครับ อันนี้เป็นเกร็ดข่าวนิดหน่อยที่ผมนำมาเล่าให้ฟังนะครับ ทีนี้เรามาเริ่มดูตารางการแข่งขันกันเลยนะครับว่าการแข่งขันเอเชียคัพครั้งนี้นะฮะซึ่งจะเริ่มขึ้นในวันศุกร์ที่ 22 มกราคม 2024 นะครับ วันที่ 12 มกราคมนะครับจะเป็นการแข่งขันนะครับกลุ่ม A นะครับระหว่างเจ้าภาพกาตาร์นะครับจะเตะกับทีมชาติเลบานอนนะครับในเวลา 16 นาฬิกานะครับ วันเสาร์ที่ 13 มกราคม 2024 นะครับ เป็นการแข่งขันของกลุ่ม A อีกนะฮะก็คือทีมชาติจีนนะครับจะพบกับทีมชาติทาจิกิสถานในเวลา 14:30 น.หรือบ่าย 2 โมงครึ่งนะฮะ แล้วก็คู่ถัดมาก็คือกลุ่ม B นะครับ เป็นการพบกันระหว่างทีมชาติออสเตรเลียนะครับเจอกับทีมชาติอินเดียนะครับในเวลา 11:30 น.นะครับแล้วก็อีกคู่หนึ่งนะครับ ทีมชาติอุซเบกิสถานนะครับจะพบกับทีมชาติซีเรียในเวลา 17:30 น.นะครับ ถัดมานะครับวันที่ 14 มกราคม 2024 นะครับ ทีมชาติสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะครับจะพบกับทีมชาติฮ่องกงนะครับในเวลา 14:30 น.นะครับเป็นการแข่งขันในกลุ่ม 4 นะครับ แล้วก็ถัดมาก็คือทีมชาติอิหร่านนะครับ อาจจะพบกับทีมชาติปาเลสไตน์ นะครับในเวลา 17:30 น.คู่ถัดมานะครับมี 3 คู่เหมือนกันนะฮะวันนี้ก็คือทีมชาติญี่ปุ่นนะฮะตัวเต็งนะครับจะพบกับ ทีมจากอาเซียนของเราคือทีมชาติเวียดนามนะครับญี่ปุ่นจะเจอกับเวียดนามวันที่ 14 นะครับเวลา 11:30 น.นะครับ สำหรับวันถัดมานะครับคือวันที่ 15 มกราคม 2024 นะครับทีมชาติอินโดนีเซียนะครับจะพบกับทีมชาติอิรักนะครับ ในเวลา 14:30 น.อินโดนีเซียก็เป็นอีกทีมหนึ่งนะฮะจากภูมิภาคอาเซียนที่ได้หลุดเข้าไปในรอบนี้ในการชิงแชมป์เอเชียครั้งนี้นะครับก็จะแข่งขันในวันที่ 15 นะครับกับทีมชาติอิรักนะครับ ซึ่งเป็นการแข่งขันในกลุ่ม D นะครับสำหรับคู่ต่อมาก็เป็นการแข่งขันในกลุ่ม E นะครับก็คือทีมชาติเกาหลีใต้ตอนนี้ก็ตัวเต็งอีกทีมหนึ่งนะครับ พบกับทีมชาติบาห์เรนนะครับในเวลา 11:30 น.นะครับ คู่ถัดมาครับในวันเดียวกันก็เป็นการแข่งขันระหว่างทีมชาติมาเลเซียนะครับเจอกับทีมชาติจอร์แดนนะครับในเวลา 17:30 น.นะครับ วันต่อมานะครับซึ่งเป็นวันสำคัญของชาวไทยก็คือวันที่ 16 มกราคมนี้นะฮะแฟนบอลทีมชาติไทยนะครับ โดย นักฟุตบอลทีมชาติไทยนะครับ จะลงกับการแข่งขันนะครับในกลุ่ม F นะครับพบกับทีมชาติคีร์กิสถานในเวลา 14:30 น.ครับของวันที่ 16 มกราคม 2024 นี้นะครับ ในเวลาบ่าย 2 โมงครึ่งนะฮะ แล้วก็คู่ถัดมานะครับก็คือเต็ง2นะครับทีมชาติซาอุดิอาระเบียนะครับจะพบกับทีมชาติโอมานซึ่งอยู่ในสาย F เหมือนกันกับทีมชาติไทยนะครับจะแข่งกันในเวลา 17:30 น.นะครับ แล้วก็วันถัดมานะครับวันที่ 17 มกราคม 2024 นะครับเป็นการแข่งขันกันในกลุ่ม A นะครับระหว่างทีมชาติเลบานอนนะครับจะพบกับทีมชาติจีนนะครับในเวลา 11:30 น.แล้วก็ทีมชาติจีกิสถานนะครับจะพบกับทีมชาติกาตาร์ในเวลา 14:30 น.นะครับ ในวันถัดมานะครับคือวันที่ 18 มกราคม 2024 นะครับ อาจจะเป็นการแข่งขันในกลุ่ม B นะครับระหว่างทีมชาติซีเรียนะครับจะพบกับทีมชาติออสเตรเลียในเวลา 11:30 น.คู่ถัดมานะครับก็คือทีมชาติอินเดียนะครับจะพบกับทีมชาติอุซเบกิสถานในเวลา 14:30 น.ครับ แล้วก็มี 3 คู่กับอีกคู่หนึ่งฮะวันที่ 18 เนี่ยจะเป็นการแข่งขันในกลุ่ม C นะครับระหว่างทีมชาติปาเลสไตน์ฮะที่กำลังมีสงครามมาตอนนี้แหละครับ จะพบกับทีมชาติสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะครับในเวลา 17:30 น.ครับ แล้วในวันถัดมานะครับวันต่อมาคือวันที่ 19 มกราคม 2024 นะครับ จะเป็นการพบกันของกลุ่ม C นะครับในแมตช์ที่ 2 นะครับก็คือทีมชาติฮ่องกงนะครับจะพบกับทีมชาติอิหร่านนะครับในเวลา 17:30 น.แล้วก็กลุ่ม D นะครับทีมชาติอิรักจะพบกับเต็งหนึ่งนะครับทีมชาติญี่ปุ่นในเวลา 11:30 น.ครับ แล้วก็อีกคู่หนึ่งนะครับวันที่ 19 เนี่ยทีมจากอาเซียนของเราคือทีมชาติเวียดนามนะครับจะพบกับทีมชาติอินโดนีเซียนะครับในเวลา 14:30 น.นะครับ ถัดมาวันที่ 20 มกราคมนะครับ จะเป็นการแข่งขันในกลุ่ม E นะฮะทีมชาติจอร์แดนนะครับจะพบกับทีมชาติเกาหลีใต้ในเวลา 11:30 น.ทีมชาติบาห์เรนนะครับจะพบกับทีมชาติมาเลเซียในเวลา 14:30 น.นะครับ และวันถัดมาครับวันที่ 21 มกราคม 2024 นะครับจะเป็นการแข่งขันในกลุ่ม F อีกครั้งหนึ่งนะฮะโดยทีมชาติโอมานนะครับ ครั้งนี้จะพบกับทีมชาติไทยของเราในแมตช์ที่ 2 นะครับในเวลา 14:30 น.นะครับพี่น้องจำวันที่ไว้ให้ดีครับ 16 เรามาวันที่ 21 นะครับทีมชาติไทยจะแข่ง นะครับเตะกับโอมานเวลาบ่าย 2:30 ครับ และคู่ถัดมาคือทีมชาติคีร์กิสถานนะครับจะพบกับเต็ง1ทีมเต็ง2นะฮะขออภัยทีมชาติซาอุดิอาระเบียนะครับในเวลา 17:30 น.นะครับ ในวันถัดมาครับ ก็คือวันที่ 22 มกราคม 2024 เนี่ยจะเป็นการแข่งขันในกลุ่ม A นะฮะระหว่างทีมชาติกาตาร์นะครับจะพบกับทีมชาติจีนในเวลา 15 นาฬิกานะครับแล้วก็คู่ถัดมาก็คือทาจิกิสถานนะครับจะพบกับทีมชาติเลบานอนในเวลา 15 นาฬิกานะครับ แล้ววันถัดมานะครับวันที่ 23 มกราคม 2024 นะครับจะเป็นการแข่งขันในกลุ่ม B นะครับ ระหว่างทีมชาติออสเตรเลียนะครับจะพบกับทีมชาติอุซเบกิสถานในเวลา 11:30 น.ถัดมานะครับทีมชาติซีเรียนะครับจะพบกับทีมชาติอินเดียในเวลา 11:30 น.แล้วก็วันนี้มี 4 คู่นะครับ เราก็มีการแข่งขันในกลุ่ม C นะฮะคือทีมชาติฮ่องกงจะพบกับทีมชาติปาเลสไตน์ในเวลา 15 นาฬิกา ทีมชาติอิหร่านนะครับจะพบกับทีมชาติสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะครับในเวลา 15 นาฬิกานะครับ ถัดมานะครับวันที่ 24 มกราคม 2024 เนี่ยจะเป็นการแข่งขันในกลุ่ม D ฮะทีมชาติอิรักจะพบกับทีมชาติเวียดนามในเวลา 11:30 น.ทีมชาติญี่ปุ่นเต็งหนึ่งนะครับจะพบกับทีมชาติอินโดนีเซียในเวลา 11:30 น.เช่นเดียวกันครับ แล้วก็วันพฤหัสบดีที่ 25 มกราคมนะครับ จะเป็นการแข่งขันในกลุ่ม E นะครับระหว่างทีมชาติจอร์แดนจะพบกับทีมชาติบาเรนในเวลา 11:30 น.ทีมชาติเกาหลีใต้จะพบกับทีมชาติมาเลเซียในเวลา 11:30 น.เช่นเดียวกันครับเป็นการแข่งขัน ในลักษณะแมตช์สุดท้ายนะครับเป็นการแข่งขันในเวลาเดียวกัน แล้วก็มีคู่ที่กลุ่ม F นะครับ ระหว่างทีมชาติคีร์กิสถานนะครับพบกับทีมชาติโอมานในเวลา 15 นาฬิกา แล้วคู่ที่4นะครับในวันที่ 25 มกราคมเป็นแมตช์สำคัญของทีมชาติไทยนะครับจะพบกับเต็ง2นะครับซาอุดิอาระเบียนะครับซึ่งจะแข่งขันกันในวันที่ 25 นะครับเวลา 15 นาฬิกาพบกับทีมชาติไทยนะครับเป็นแมตช์สุดท้ายในรอบแรกนะครับสำหรับการแข่งขันอาเซียนคัพที่ประเทศกาตาร์นะครับซึ่งหลังจากวันที่ 25 ไปแล้วเนี่ยก็จะมีการพักการแข่งขัน 3 วันจะมาแข่งขันอีกในวันที่ 28 นะครับ แล้วก็จะเป็นการแข่งขันในรอบ 16 ทีมสุดท้ายนะครับโดยผมจะมารายงานอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าจะมีทีมใดบ้างจากกลุ่มต่างๆนะครับเข้ามาแข่งขันกันวันไหนบ้างนะครับสำหรับครั้งนี้เป็นการเรียงวันมาให้ท่าน ได้รับทราบจะได้ติดตามข่าวสารการแข่งขันได้อย่าง สะดวกนะครับสำหรับโปรแกรมช้างศึกทีมชาติไทยชุดใหญ่ซึ่งไปลุยศึกเอเชียนคัพในครั้งนี้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะฮะผมมารายงานแค่นี้นะครับเดี๋ยวพบกันคลิปต่อไปนะครับเกี่ยวกับข่าวสารต่างๆนะครับเกี่ยวกับทีมชาติไทยไม่ว่าจะเป็นชุดเล็กชุดใหญ่นะครับ ก็ขอบพระคุณมากครับที่ติดตามรับชมรับฟังครับ